สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันอะไรคะเด็กๆ วันนี้วันพุธนะคะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมตัวนะคะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กัน ในเรื่องต่อจากเมื่อวาน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องหน่วยที่ 7 นะคะ เรื่องครอบครัวแสนสุข หน่วยครอบครัวแสนสุขของเราทบทวนเมื่อวานนี้คุณนุชสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ หน้าที่ของสมาชิกในบ้านเห็นไหมคะ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วยังต้องมาช่วยกันในบ้านด้วยนะคะ เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมาชิกในบ้านนะคะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในบ้านคืออะไรนะคะ ก็คือนะคะ ความเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันมีคุณพ่อ ฉันมีคุณแม่ เนี่ยค่ะ ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ การมีความรักให้กันและกันในครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ต่อไป ฉันมีพี่ ฉันมีน้อง การเป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เป็นพี่น้องกันรักกันช่วยเหลือกัน แบ่งปันกันนะคะ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการรอคอย รักกันและกัน ไม่ทะเลาะกันนะคะ เมื่อครอบครัวรักกันก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในบ้านเป็นเรื่องที่สำคัญที่เด็กๆจะต้องใช้ความรักความเข้าใจนะคะ และการที่เรารักครอบครัวตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถรักคนอื่นได้ เช่น รักคุณครู รักเพื่อนเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งต่อถึงสิ่งแวดล้อมของเราสังคมของเราที่อยู่รอบข้างเรา ก็จะกลายเป็นเด็กที่มีความสุข และส่งมอบความสุขนี้ออกไปถึงทุกคนที่อยู่รอบข้างได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณครูจะเน้นย้ำก็คือคุณค่าประวัติศาสตร์ประจำสัปดาห์นี้ในข้อที่ 11 ด้านความรักนะคะ ความรักนะคะ ความกตัญญูรู้คุณนะคะ พระเยซูเจ้าสอนให้เรามีทั้งความรักและความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนในครอบครัวของเรานะคะ มอบความรักและต้องตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยการเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา ก็คือความรักจากทุกคนนั่นเองนะคะทำทุกอย่างด้วยความรัก คุณนุชขอฝากเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เราต้องรักษาความสัมพันธ์ของครอบครัวของเราให้มากที่สุดแน่นแฟ้นมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย